คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกเสียงหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้ก็กลับมาย้ำอีกรอบนึงหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราเล่นมาจองเว1นะเนาะตามอัตรากันแตกกันไปเนี่ยก็กำไรแบบ 10,000 เนาะๆเลยแล้วนะก็วันนี้เนี่ยขอเพิ่มทุนนะแล้วนะเอามาเล่น มาจองเว1อีกรอบละกันเพราะว่ามีอัตราการแตกกันมานะครับผมก็คือ เมื่อวานเล่นแตกเท่าไหร่ก็เล่นเท่าเดิมเลยครับผมก็คือ 10,000 เอ้ย 20,000นะเรานะ 20,000 20,000เนาะเพราะว่าเราเอาเข้าไป 10,000 ก็กำไรมาประมาณหมื่นกว่าๆวันนี้ก็น่าจะต้องหากำไรขึ้นไปอีก 2-3 หมื่นเลยแล้วนะถ้าได้นะเรานะก็ไปทุกคนใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมไปทุกคนนะเข้าเกมกันดีกว่า มาทุกนะเนี่ยคือผมไม่ได้ไปเล่นต่อเลยนะก็คือแตกเมื่อวานปุ๊บเนี่ยผมก็หยุดเลยนะ แล้วก็ข้ามมาวันนี้เลยเพิ่งจะ มาได้ตามอัตราการตรงกันแตกมาเล่นกันเนาะของเกมมาจองเว1ฮะ <coughs> ก็เดี๋ยวเริ่มอัน เอาเป็น bet สูงหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวปรับมาเล่นเป็น bet น้อยแล้วกันเนาะนะเขาเรียกว่าเป็นคงเป็นเคล็ดเนาะ ก็สูงหนึ่งรอบแล้วก็ bet น้อยถือว่าเป็นการล่อไปก่อนหลอกล่อ combo ไปก่อน <coughs> จากนั้นนะเดี๋ยว โหมด auto นี้ผมจะเริ่มกันที่ bet 30ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ช่วงนี้หายดีแล้วนะครับผมเสียงเป็นปกติโอเคแล้วนะ ไม่เหมือนแบบ 3 4 โอ้ 5 วันก่อนเนาะก็ อาการหนักเลยนะแม้แต่จะแบบจะพูดเนี่ยยังลำบากเลยอะ่ะ แต่วันนี้ก็โอเคขึ้นแล้วเราน่าจะเต็มที่กับการเล่นได้มากขึ้นนะครับผม ผมเปิด auto ไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะ
二条。
สวยงามเรียบร้อยวายโอ้ยบ่ได้ <coughs>
娃娃。
1 บาท 1 บาท combo มันยังน้อยอยู่ค่อยๆไปแล้วกันเท่านะเป็น bet 30นะ ตอนนี้จะ auto 10แล้วก็ เดี๋ยวจะกดมือกันยาวๆละ
五条。
ก็คือปล่อยมันไหล auto เนี่ยไปเรื่อยๆก่อนตอนต้นๆนะแล้วก็เดี๋ยวหลังๆเนี่ยผมจะ เน้นเป็นการกดมือละแต่ว่าอาจจะมี auto แซมๆบ้างแหละเนาะไม่ได้แบบ กดมือก็กดมืออย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสลับกันไป ก็มาดิครับก็มาดิครับ จองหนึ่งก็มาดิครับมาช้ามากนะคอมโบนะตอนนี้นะ
五条。
<coughs> เรียบร้อยเขียวแถวแรกยังไงโอ้ยถ้าเขียวแถวแรกออกนี่ถือว่า น่าจะไปได้อีกไกล อ่ะทุกคนกดมือกันต่อแล้วกันนะครับผมก็ พยายามเน้นเป็นการแบบ
东园一点红。
กดมือนะผมว่ามาจองเวหนึ่งให้เน้นเป็นกดมือเนาะแต่ถ้าใครที่ ชอบ auto combo เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปจองสองได้นะครับผมแต่ ลุ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบ จำกัดอะทุกคนมันไม่ได้ล็อกว่าเฮ้ย เรา <coughs> แม่งถนัดสายนี้เนี่ยต้องไปเล่นเกมนู้นเกมนี้อะไรเงี้ย เนาะใครอยากเล่นเกมอะไรก็จัดกันได้เลยถ้างบถึงนะครับผมนะแต่ถ้ามีอัตราการตรงการแตกมาเนี่ยคือเกมไหนมันก็ตามได้หมดแหละทุกคนขอแค่ มีเปอร์เซ็นต์มีเวลาโบนัสอะไรเงี้ยให้เราได้ตรงได้ตามกันบ้างนะครับผม ก็ลองไปหาตามกันได้นะลองไปหาตามกันได้นะครับผมสำหรับเกมมาจองเว ทั้ง1ทั้ง2เลยก็ยังเล่นได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองทุกคนนะ มันก็จะมีจังหวะของเกมอะเนาะ แบบง่ายบ้างเร็วบ้างแบบได้บ้างช้าบ้างอะไรเงี้ยตามแบบ ระยะเวลาไปตามแต่ละรอบไปเพราะทุกรอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกคน ก็ลองดูนะครับผมลองตามอัตราการแตกกันดูลองตามเทคนิคกันดู หรือว่ามีในตัวกงตัวกลุ่มอะไรเงี้ยอ่ะผมขึ้น bet เป็น bet 50ละกันทุกๆ bet ที่ผมจะขึ้นเนี่ยผมจะ auto 10ก่อนตลอดแต่ถ้ามันสูงเกินไปเนี่ย ผมก็ไม่ auto นะเพราะว่าเสี่ยงนะนะ แต่อาจจะมีสิทธิ์ได้ก็ได้ใครจะไปรู้ว่าเฮ้ย auto ไม่อาจจะออกก็ได้แล้วนะ <coughs> combo อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเอาจริงๆทุกคน
东园一点红。
ไปยาวๆโดนเงียบมากตอนนี้ สวย <coughs>
五条。
มาเว้ยคอมโบ ไล่สักหน่อยแล้วกันตอนนี้ลงมาเหลือแค่10,000กว่าแล้วนะ ก็ <coughs> เรายังไม่ได้ auto หรือเปล่าทุกคน <coughs> โอ้ยจะไอเรายังไม่ได้ auto หรือเปล่าเมื่อกี้
一点红。
ไม่ชัวร์แต่ว่ารู้ว่าตอนนี้ใน combo ออกแล้วนะ700สวยๆก็ bet 100เลยแล้วกันนะครับผม bet นี้ก็ยังเป็น <laughs> bet ที่เราน่าจะได้กำไรจากมันอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่า combo ออกเนาะ เดี๋ยวดูไปก่อนนะ กลับขึ้นมา 20,000 เหมือนเดิม
东园一点红。
ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนแล้วยังไงละวายลงมาแถว2ตรงนี้80 บาทจ่ายมาอีกโอ้100เดียว
二条，
两倍，
五条，
两倍，
八万，
两倍，
东园一点红，
เอ อเอาเว้ย30 30ที่ไหนละ300 30เฉยเลยนะ แต่ดูเหมือนกำไรจะเริ่มหายแล้วนะกำไรเราไม่ได้หวังตอนนี้นะหวังว่าเอาทุนกลับมาให้ได้ก่อน
红中，红中，
ก็เดี๋ยวผมจะกดแบบยาวๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะเผื่อว่ามันอาจจะกินก่อนแล้วจ่ายทีหลังนั่นแหละทุกนะ มันมาสไตล์นี้อยู่แล้ว แต่ <coughs> ถ้าเป็นมาจองเว2เนี่ยคือ มันอาจจะไม่ได้กินเยอะเนาะก็คือแบบไหลไปเรื่อยๆทุกนะ แตกคอมโบสักนิดสักหน่อยแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ
五条，
แต่ตรงเว1เนี่ยจะหนักหน่อยหนักไปทางกินหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจ่ายมาบูมเดียวอะ
二条，
五倍，两倍，
东园一点红，
ไปเรื่อยๆครับ
两倍，
五条，二条，
三倍，
八万，
สวย
两倍
คอมโบสักเป้งหนึ่งขออีก10,000ได้ไหมฟรีเกมก็ได้เอ้ยวันเมื่อวานเราได้ฟรีเกมเนาะเนาะที่มันคอมโบหนักๆอ่ะ ได้จากฟรีเกมเป็นหมื่นเลยเนาะนะ ก็คือฟรีเกมเขาโอ้โหแดง เฮียถ้าแดงลงแถว2โอ้ยาวแน่วันนี้บอกเลย 30,000ก็ไหวอะเอาจริงๆ ถ้าเมื่อกี้แดงลงแถวนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นเชื่อมไหมนะแบบถ้าแดงล้วนๆอะมันจะแพงทุกคนแต่ว่า ถ้ามีตัว2ขีด2จุดอะไรเงี้ยมาเชื่อมมันจะถูก มาผสมด้วยมันก็จะได้น้อยตรงนะ แต่ถ้าเป็นตัวมันเพียวๆเนี่ยก็ การันตีเลยว่าหนักแน่ๆตะกี้ คือเบ็ด100อย่างน้อยผมก็ สัก 3-4 พันอัพอะผมว่าได้นะเมื่อกี้นะทุกนะเพราะตัวแดงมันเยอะจริงๆอะเยอะมากๆนะนะบางคนเห็นแบบอาจจะไม่เยอะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเยอะมากเพราะว่าเราเล่นเบ็ด100ด้วยนะเราไม่ได้เล่นแบบ30 20อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เน้นไปเรื่อยๆแล้วนะถ้าไม่กำไรจริงๆผมจะถอยก่อนนะ อาจจะพอก่อนวันนี้แล้วก็ เดี๋ยวเก็บทุนก็มาเล่นต่อแค่นั้นเองนะ ไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ย จะต้องแบบเล่นวันนี้เนี่ยให้หมดทั้ง 20,000 เลยก็ไม่ใช่นะเราก็มีแบบเก็บทุนไว้เผื่อบ้างก็ยังดี
二条，东园一点红，
เออ สวย
2倍。
เหมือนจะมากับเริ่มไม่มาแล้วนะผมลองปรับ bet สูงขึ้นอีกหน่อยแล้วกันนะครับผมก็อีกหนึ่ง bet เนี่ยน่าจะเป็น bet 200เนาะ อ่ะโอเคใช่แล้วนะ อันนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ2 4 6 8 10แล้วทุกคนแป๊บเดียวก็กินเป็นพันแล้วอะ <coughs> กด5ทีก็หมดเป็นพันนะโอ้ยแถวแรกแดงไม่ลงอีกแล้ว ตัวดีๆนี่มันลงยากจริงนะอุ้ย ถ้าตัวทองคอมโบเมื่อกี้ หวานเจี๊ยบนะบอกเลยเมื่อกี้แต่มันไม่ออกไง อย่าบอกนะว่าวันนี้เนี่ยกำไรผมจะ หมดไปแล้ว เรียบร้อยวายยังไง สวย
2倍。
<coughs>
2倍。
หมามงหมาหมาตัวพงตัวแพงเรียบร้อยยังไงฟรีเกมขอสักตัวเถอะโอ้ ถ้าเข้าฟรีเกม bet 200จะเป็นยังไงวะทุกคนเกิดมาชาตินี้นี่ไม่เคยเล่นสักครั้งแล้วเรียบร้อย 3,800 มาแล้วสวยๆวายลงตรงนี้เชื่อมไปต่ออีก480 4,400 เนาะเนาะมาแล้วนะ เอาละเว้ยเอาละวาเว้ย เน้นใครเล่นนานๆได้เนี่ยผมว่าลองดูนะอาจจะไม่ต้องเล่น bet สูงขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าพยายามเน้นแบบ bet ที่มันเล่นยาวๆได้นะที่มันไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะ กดยาวๆไปเลยนะ ดอกตะกี้ 4,400 สวยจริงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราเล่น bet 100มาเนี่ยก็กินไปหลายพันแล้วโดน ถามว่าคุ้มไหมก็คงจะบอกว่าไม่คุ้มมาโดนนะ มันไม่ได้กำไรมันก็ไม่คุ้มมาโดนเนาะ ทุนเรายังไม่ได้กลับมาเลยฮะหายไป 3-4 พันแล้วนะ ถ้าตะกี้เนี่ยผม เล่น bet 200เลยเนี่ยแล้วกดแตก 4,000 คุ้มไปแล้วนะ คือตะกี้เนี่ยอย่างน้อยก็กำไร 4-5 พันได้แล้วฮะ แต่ว่ามันไปโดน bet 100ก่อนหน้านั้นมาเนาะ
2倍。2倍。
โอ้ยเห็นไหมทุกคนจังหวะถ้าแบบ เหมือนมันจ่ายหลอกนะเมื่อกี้นะผมน่าจะเปลี่ยน bet นะถ้ามันจ่ายปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน bet เลยตรงนั้น คือไม่ต้องไปย้ำ bet เดิมซ้ำๆซ้ำๆอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนไม่มาแล้วนะ ดูดิ โอ้โห เอาแล้วว่ะ เริ่มแข็งแล้วฮะ ตรงนี้200กว่าบาท bet 2
东园一点红。
โอ้โหไป 200ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะตอนนี้นะ ผมเน้นกดมือไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันตอนนี้
五条，
โอ้ยลงมา10,000 แล้วเหรอ
五条，
อันนี้ไม่น่าจะไหวแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผม กำไรเราเล่นมานี่หายหมดเลยนะเนี่ย
二条，
เมื่อวานได้วันนี้เสียน่าจะถอนออกก่อนทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราเหลือไว้สัก10,000แล้วกัน
二条，
โอ้ไม่น่าจะถึงหมื่นแล้ววะทุกคนนะ โอ้ยเฮีย ไม่จ่ายเลยทุกคน โอ้วันนี้แม่งหมื่นหล่อมๆเลยนะ <coughs> ดิ
五条，
เอาเชื่อมขอให้ขึ้นหมื่นพอละ
全中。
พอใจละ แต่มันไม่ขึ้นไงบันเทิงแล้วไงทุกคน โอ้เมื่อวานได้วันนี้เสีย
两倍
ฟรีเกมแหมสักตัวหนึ่งเฮ้อะ นะถ้าจ่ายสักตัวหนึ่งคงดีแล้วนะ ถ้าผมดึงทุนกลับขึ้นมาไม่ได้จริงๆนะตอนเนี้ย
五条，五条，二条。
ฟรีเกมมาเหอะขอร้อง2ตัวโอ้ยหมื่นอ่ะทุกคนพอประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกินไปกว่านี้แล้วนะ ก็ใครที่ชอบให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถือว่า เพื่ออะไรไม่รู้นะทำไปเพื่ออะไรไม่รู้เมื่อวานได้กำไรมาหมื่นกว่าวันนี้ก็โดนแดกไปหมื่นกว่าเหมือนเดิมนะก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผม สนใจเนาะเข้าตัวกลุ่มวัฒนธรรมไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆนะก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ